สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ จิตจำ วันนี้จะมานำเสนอเมนู Bubble and Squeak ค่ะ แหล่งกำเนิดของ Bubble and Squeak นะคะ Bubble and Squeak เป็นอาหารเก่าแก่สืบต้นกำเนิดย้อนหลังไปถึงศตวรรษที่ 18 ในประเทศอังกฤษค่ะ แต่ Bubble and Squeak ก็เป็นที่คุ้นเคยคนทุกชาติในเกรทบริเตนนะคะ แม้ Bubble and Squeak ไม่สามารถขยายความนิยมสู่ชาติที่อยู่ในเครือจักรภพที่ปกติสืบทอดวัฒนธรรมกีฬาค่ะ ไปเสียทุกอย่าง ก็อาจจะเนื่องจากความแตกต่างทางภูมิประเทศและอากาศไม่เหมาะกับอาหารบางส่วน มีอาหารหน้าตาคล้ายกัน แต่ไม่กลับเรียกว่า Bubble and Squeak ค่ะ ก็อาจเป็นเพราะไม่มีที่มาตามธรรมเนียมเดียวกัน Bubble and Squeak และธรรมเนียมบริติชที่กำเนิด Bubble and Squeak คือ Sunday Roast ถึงสงวนไว้กับชาติบนเกาะเกรทบริเตนและไอร์แลนด์โดยปริยายค่ะ Sunday Roast Dinner ก็หมายถึงที่สมาชิกในครอบครัวล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกัน อาหารพิเศษพร้อมเครื่องเคียงมากมาย เมื่อฝากมื้อไปแล้วไม่เคยทิ้งอาหารนะคะ 1 คือการหมุนเวียนอาหาร คือสร้างอาหารจานใหม่ คือการเอาของเหลือ ผัก มันฝรั่ง มาผัดรวมกัน มันฝรั่งไม่ว่าจะเป็นการโรสหรือการบด พอร้อน บุดเป็นบับเบิ้ลอยู่รอบขอบกระทะ และเมื่อนำผักเย็นเริ่มเดือดเป็นไอก็ส่งเสียงปรี๊ดเรียกว่า squeak อาหารเหลือในมื้อก่อนจึงกลายเป็นจานใหม่ชื่อ Bubble and Squeak ค่ะ ค่ะ วัฒนธรรมการกินของคนอังกฤษนะคะ สมัยที่อังกฤษเข้ายึดเมืองในเอเชียใต้หลังจากหมดสงคราม ทหารก็ได้นำเอาวัฒนธรรมการดื่มชามาสู่ชาวอังกฤษและชาวอังกฤษเอง เมื่อไปล่าอาณานิคมที่ประเทศอินเดียก็นำวัฒนธรรมในการดื่มชาไปสู่อินเดีย กลับกันอินเดียก็นำวัฒนธรรมปรุงอาหารโดยใช้เครื่องเทศและซอสที่มีรสจัดมาสู่ชาวอังกฤษ จนทั้งสองอย่างนี้ได้ทำให้เกิดอาหารพื้นเมืองหลายเมนูที่ยังอยู่ในปัจจุบันค่ะ อังกฤษเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและอาหาร ชาวอังกฤษเปิดรับอาหารจากหลายเชื้อชาติและมีอาหารของพวกเขาเองแปลกๆหลายอย่าง ปลาไหลต้มจนไขกระดูกปลาออกมาทำให้เหมือนชิ้นเนื้ออยู่ในเยลลี่ หรือเครื่องในแกะบด แต่อาหารยอดนิยมของอังกฤษจริงๆก็จะเป็นพวกดินเนอร์และอาหารปิ้งย่างสูตรดั้งเดิม Fish and Chips และ English Breakfast ซึ่งนอกจากอาหารของชนชาติตัวเองแล้ว พวกเขาก็ยังชอบกินอาหารต่างชาติ เช่น อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารไทย อาหารอิตาลี อาหารฝรั่งเศส อาหารสเปน อาหารอินเดีย และอาหารอเมริกันอีกด้วยค่ะ ค่ะภูมิประเทศอังกฤษนะคะภูมิประเทศอังกฤษนั้นส่วนมากจะเป็นแผ่นดินนูนสลับกับแผ่นดินต่ำมีภูเขาทางตอนเหนือและทางตอนตะวันตกเป็นแนวแบ่งเขตมีพื้นที่โดยรวมประมาณ 130,395 ตารางกิโลเมตรค่ะ มีเขตเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือลอนดอนค่ะ ในประเทศอังกฤษไม่มีภูเขาที่สูงกว่า 1,000 เมตร และมีหมู่เกาะอังกฤษที่ประกอบด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่ประมาณ 1,098 เกาะค่ะ มีแม่น้ำหลายสาย แต่แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศอังกฤษคือแม่น้ำเทมส์ซึ่งมีความยาวถึง 346 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีแม่น้ำที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอีกได้แก่แม่น้ำเมอร์ซีและแม่น้ำเมอร์ซีที่ลิเวอร์พูลนะคะ แม่น้ำไทน์ในนิวคาสเซิลค่ะ วัตถุดิบในการทำ Bubble and Squeak นะคะ เนยจืด แล้วก็มีหอมใหญ่ มันฝรั่งบด ผักที่เหลือ เช่นกะหล่ำปี คะน้า ถั่วลันเตา แครอทสุก หรือกะหล่ำบรัสเซลปรุงสุก สับละเอียดค่ะ แล้วก็หรือว่าเป็นชิ้นเบคอนย่างที่เหลือไส้กรอกหรือชิ้นแฮมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ ตั้งกระทะขนาดใหญ่ละลายเนยด้วยไฟปานกลางค่ะ และอย่าให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใส่หอมสับให้ละเอียดลงไปผัดเบาๆ ประมาณ 3 นาที หรือจนนิ่มให้โปร่งแสงอะค่ะ แล้วก็ 2 ก็คือ เปิดไฟให้ร้อนขึ้นเล็กน้อย แล้วใส่น้ำมันบดและผักที่เหลือทั้งหมดที่สับไว้ ใส่เนื้อสับถ้าใช้ทอดอย่างน้อย 10 นาที พลิกทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง ใส่เนยละลายเพื่อให้แน่ใจว่ามันฝรั่งและผักได้รับความร้อนอย่างทั่วถึง นอกจากนี้คุณยังตั้งเป้าหมายในขอบด้านล่างของผักให้เป็นสีน้ำตาล แต่อย่าให้ไหม้นะคะ ดังนั้นบางครั้งก็กดส่วนผสมลงในกระทะให้เป็นสีน้ำตาลเล็กน้อย ก่อนที่จะพลิกตัวนะคะ สุดท้ายเมื่อส่วนผสมได้รับความร้อนแล้ว จะทำให้ไม้พายกดลงไปในฐานกระทะ ปล่อยให้สุกประมาณ 1 นาที พลิกกลับและทำซ้ำปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยค่ะ แล้วก็เสิร์ฟอาจจะเสิร์ฟพร้อมไข่ดาวหรือว่าไข่ลวกด้านบนค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ จิตจำขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ